เริ่มค่ะ โอเคนะคะ การวาดทรงขนตาเราจะแกะสามทรงนี้นะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอันนี้หนูดูจากข้างบนก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าครูพี่หนิงวางไว้ให้แล้วเนาะ
ได้
เราจะแกะจากสามทรงนี้นะคะ ทรงแรกที่เราจะแกะนะ เราจะแกะทรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะฝึกต่อขนตาลงหัวหุ่นเป็นทรงนี้ก่อนนะคะ ทรงนี้คือทรงตา
สว่าง
อ่า ถูกต้องค่ะ แล้วก็เขียนเลยนะคะปากกาเขียนไปนะคะ ทรงตาหวานนะ ทรงตาหวานนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ ตรงเนี้ยเราคือเปลือกตาลูกค้าที่หลับตาแล้ว
อืม
สังเกตที่หลับตาแล้วนะคะ ถ้าให้สังเกตโดยง่าย อ่า สังเกตโดยง่ายนะคะ เห็นไหม เหมือนหัวหุ่นวางแบบนี้เลย เขาจะหลับอย่างนี้ และนี่คือเปลือกตา
อ๋อ
นี่คือเปลือกตาเห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหม เรื่องเดียวกัน เห็นปะ เรื่องเดียวกัน ตรงนี้ก็คือเส้นเปลือกตา และตรงนี้ก็คือเส้นเปลือกตา
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยจะเริ่มเข้าใจ และอันนี้คือคุณลูกค้าน้องของเราที่เราจะวางมือต่อขนตาแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าเรายกเฉพาะก้อนเนี้ยมาไว้บนกระดาษก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่งงนะ
ค่ะ
โอเคนะคะอ่ะเราน้องออกไปก่อนนะคะ น้องออกก่อนค่ะ เก็บน้องไว้นะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นทรงตาหวาน ถ้าเอาให้ง่ายนะคะ แสดงว่าตรงไหนคือหัวตา เขียนเลยค่ะ ตรงไหนคือหัวตาอ่ะตรงไหนคือหัวตา
ตรงนี้
ใช่อ่ะเทียบเลย ไหนลองเอาวางไว้ เอาหัววางนี้ ตรงไหนคือหัวตา
มีหัวตา
ใช่ เขียน เราเขียนข้างล่างตรงนี้ค่ะ หัวตาอ่ะเขียนไว้ ใช่ไหมคะ ตรงไหนคือหางตาคะ
อืม
อ่ะเขียนเลยค่ะ ตรงไหนคือหางตา ถ่ายรูปกัน <laughs> นะคะ ตรงไหนคือจมูก ตรงนี้ค่ะ เขียนเลยค่ะ จมูก ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ทรงขนตานะคะ ทรงขนตาสามทรง ตาหวาน ตาเซ็กซี่ ตาธรรมชาติ ทรงที่ง่ายที่สุดคือทรงตาเซ็กซี่ เพราะหัวอะหัวตากับหางตามันไล่ระดับ ทรงไหนที่ยากที่สุดคือทรงตาธรรมชาติ ทรงที่กลางๆคือทรงตาหวาน ครูพี่หนิงหรือหลักสูตรพี่หนิงจะให้ฝึกต่อจากทรงตาหวานก่อน
อืม
แล้วค่อยไปตาธรรมชาติ แล้วค่อยไปตาเซ็กซี่ เพราะว่าทรงตาเซ็กซี่จะฝึกหรือไม่ฝึกก็ได้ถ้าเวลาไม่พอ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันง่ายสุด เราจะเริ่มจากทรงกลางแล้วไปยาก ถ้าเราเริ่มจากยากสุดเดี๋ยวนักเรียนท้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องให้นักเรียนรู้สึกมีกำลังใจในการเรียนด้วยนะคะ โอเค เราก็จะเริ่มแบบนี้นะคะอ่ะความยาวนะคะ ขอทรงตาธรรมชาตินะ ยาวสุดเบอร์อะไรคะ
อ่าสิบสอง
อ่ะ เขียนไปเลยค่ะ สิบสอง นะคะ ล่างมานี้ สิบสอง ใช่นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะลากเลยค่ะสิบสอง นะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราจะทำสิบสองนะเราจะทำสิบสอง โซนนี้ เราจะทำสิบสองโซนนี้เท่ากับตรงเนี้ยคือโซนสิบสอง สิบสอง อ่ะทำเหมือนกัน วาดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสอง สิบสองเหมือนกันเห็นไหมคะ โอเค นะคะเสร็จแล้วนะ ความตาธรรมชาติถ้าเราเห็นเขาจะไล่ระดับลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเราก็ทำตรงนี้เป็นอะไรสิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่ะทำเลยค่ะแล้วเราก็ขีดเส้นปากขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ขีดเส้นปากขึ้นมา ตอนนี้เราใช้ขนตากี่เบอร์แล้วคะเบอร์
สองเบอร์เบอร์สิบเอ็ดกับสิบสอง
สอง ใช่เราก็จะเขียนเอาไว้ตอนนี้เราใช้เบอร์สิบสองนะคะเราใช้เบอร์สิบเอ็ด ใช่ไหมคะเราใช้เบอร์สิบสองเนาะแล้วเราก็ใช้เบอร์สิบเอ็ดเพราะเราจะได้รู้ว่าตอนที่เรา หยิบขนตาออกมาจากกล่อง เราต้องหยิบเบอร์อะไรบ้างเข้าใจยังอ่าเห็นไหมคะทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันหมดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ตาหวานนะตรงนี้นะคะเราจะเป็นเบอร์สิบเบอร์สิบ สิบสิบ เท่ากับตอนนี้เราใช้กี่เบอร์คะ
สามเบอร์
สามเบอร์สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบเอ็ดสิบสองตาหวานถูกไหม คำเรื่องต่อไปนะเราจะใช้เบอร์สิบเต็มแผงนี้ก็ได้ เราจะใช้เบอร์สิบเต็มแผงนี้ก็ได้หรือเราจะใช้เบอร์เก้าก็ได้ เข้าใจยังอ่ะตอนนี้นะคะให้นักเรียนมาลงสี สมมติมาเบอร์สิบสองสีหนึ่งเลย นะเบอร์สิบสองสีหนึ่งเลยนี่คือเบอร์สิบสอง สมมติเบอร์สิบสองครูพี่หนิงใช้สีเขียวหนูจะใช้สีอะไรก็ได้อ่ะระบายสีเลยค่ะ ใช่ ใช่สิบสองใช่ เห็นไหมคะใช่ เมื่อกี้ไม่ติดอ่ะวาดไปอย่างนี้ อันนี้เบอร์สิบสองเห็นไหมคะ อ่ะนักเรียนวาดสีเลย ใช่อันนี้คือทรงขนตาที่แท้หมดสามเบอร์ สามการทำทรงขนตาขั้นต่ำต้องใช้ทั้งหมดสามเบอร์นะคะโอเควาดสีต่อเลยค่ะ เห็นไหมเพราะว่าสีแล้วเข้าใจมากขึ้นไหมคะ ลุยค่ะ สีส้มอันนี้นักเรียนจะได้หยิบมาโอเค เสร็จแล้วพี่หนิงก็เอาครูพี่หนิงก็เอาเบอร์สิบเอ็ดเป็นสีส้มอ่ะหนูจะเอาสีอะไรก็ได้นะ ก็เป็นเบอร์สิบเอ็ด เห็นไหม ง่ายไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็ใช้เบอร์สิบ อันนี้คือเราจะใช้เบอร์ขนตาสามเบอร์ เราใช้เบอร์ขนตาสามเบอร์เนี่ยเหมาะกับคนที่ตาเล็ก นะคะ ตาเล็ก ตาเล็กแบบตาตากว้างน้อยอะตาเล็กๆตาแคบ ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่เขาตาตรงเนี้ยยาวมาก
ค่ะ
เขาใช้หลายเบอร์ได้ แต่ขั้นต่ำจะเกิดทรงต้องใช้ทั้งหมดสามเบอร์นะคะมาเอาใหม่อีกแล้วแล้วถ้าสังเกตนะสังเกตเดี๋ยวพี่หนิงพูดคำว่า พี่หนิงพูดคำว่า เป็นสามเหลี่ยมนะสังเกตนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สังเกตนะ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมทุกทุกทรงมันจะมีความเป็นสามเหลี่ยม เพราะอะไรเพราะเบอร์สิบสองยาวสุด สังเกตไหมคะ
ค่ะ
สิบสองจะยาวกว่าสิบเอ็ดยาวกว่าสิบมันจะมีความเป็นสามเหลี่ยมจริงๆมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เบอร์สิบสองมันจะเป็นอย่างนี้เบอร์สิบเอ็ดมันจะเป็นอย่างนี้ไล่ระดับขั้นบันไดแบบนี้
อืม
แต่พอเรามองปุ๊บมันก็จะคือจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหม อ่ะโอเคเอาใหม่สมมุติคุณลูกค้าท่านนี้เอาตาหวานเหมือนกัน นะคะคุณลูกค้าท่านนี้เอาตาหวานเหมือนกันคุณลูกค้าท่านที่สองอ่าคราวนี้เราสมมติลูกค้าท่านที่สองนะคะเราสมมุติว่าจมูกอยู่ไหนอะเขียน จมูก นะคะ หัวตา นะหัวตานะคะ หางตา หางตา โอเค นะคะ เสร็จแล้วคนนี้นะคะลูกลูกค้าท่านนี้ทำตาหวานเหมือนกัน แต่คุณลูกค้าท่านนี้คือตากว้าง ส่วนคนนี้คือตาเล็กตาแคบ แสดงว่าอันนี้อาจจะสามเบอร์ไม่พอครูพี่หนิงจะให้ใช้ สี่เบอร์ แต่สี่เบอร์จะให้เริ่มต้นยาวที่สุดที่เบอร์สิบสาม อ่า ให้เริ่มต้นยาวสุดที่เบอร์สิบสามไหนลองไล่ระดับให้ครูดูหน่อย ใช่ไหมคะเราก็ต้องแบ่งตรงนี้ก่อน สิบสามใช่ไหม อ่าสิบสามถึงไหนถูกไหมคะ อ่าสิบสาม ตรงนี้ถูกไหมคะ สิบสาม โอเค เสร็จแล้วต่อไปเราต้องใช้เบอร์อะไรคะ
สอง
สิบสองเราก็วาดสิบสองตรงนี้ค่ะ การวาดผิดลงบนกระดาษเสียหายไหมไม่นะวาดแล้ววาดอีกได้นะคะ สิบสอง สิบเอ็ด สิบนะคะแล้วก็สิบเอ็ด สิบนี้เห็นไหมอันนี้ใช้กี่เบอร์คะสี่เบอร์อ่ะทำเลยค่ะ แล้วก็หัวตา แปดเก้า แปดเก้าเขียนไว้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเรื่องหัวตานะคะเราจะเขียนไว้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้เส้นแบ่งนะคะ แบบนี้ การแบบการวาดทรงขนตาค่ะ เราจะ เป็นการเรียนพื้นฐานและที่สำคัญคืออนาคต หนูอยากทำทรง signature หนูก็ดีไซน์บนนี้ก่อนพอดีไซน์บนนี้เสร็จหนูก็เอาดีไซน์อันนี้มาใส่บนหัวคุณ แล้วเราก็จะรู้ว่าโอ้เรา create ทรง signature ได้ไหมคะได้นะคะ วาดทรงขนตานะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบ สิบหลังจากนั้นทำยังไงระบายสีใช่ค่ะ เวลาเราฝึกนะคะเราจะฝึกกันแบบนี้นะคะ โอเคนี่ก็จะเป็นเบอร์สิบสามใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบสาม
หนูว่าแคบไป
ไม่เป็นไรค่ะทำไปก่อนกระดาษฝึกหัดเรามีเยอะนะ เบอร์สิบสามอ่ะเบอร์สิบสองใช้สีส้ม นะคะ ใช่ไหมสิบสอง สิบสอง นะคะ ได้ไหมได้อ่าวาดสีเลยค่ะ ใช่ แล้วก็แล้วก็ อันนี้เบอร์สีน้ำฟ้า ใช่ทำงานเรียนหนังสือทำงานให้มีความสุขค่ะเราก็ระบายสีไปด้วยนะคะการ mapping แรกๆอะถ้าเราระบายสีอะค่ะเราจะเข้าใจง่าย มีสิ ลูกค้าตากว้างนะคะตากว้างตาเนี่ยตากว้างตาโตเห็นไหมใช้สี่เบอร์ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแบบนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าจะกว้างกว่าโอเค โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น ตาเซ็กซี่ แต่ตาเซ็กซี่อะวาดอันเดียว เพราะเข้าใจง่ายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะอะถ้าดูจากตาหวานตรงนี้ก่อน ดูจากตาหวาน ใช้เบอร์สิบสามได้ไหม ได้ ใช้เบอร์สิบสองได้ไหม ได้ ไม่ได้ fix นะคะว่าต้องเป็นเบอร์อะไร แต่มันคือการไล่ระดับเบอร์ ใช่ไหมคะ อันนี้เราใช้กี่เบอร์ สี่เบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนี้เราใช้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหมาะกับคนตาเล็กตาแคบ อันนี้เราใช้สี่เบอร์ จะใช้ห้าเบอร์ก็ได้ แต่ขั้นต่ำสุดต้องใช้กี่เบอร์คะ สามเบอร์ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้ความยาวแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับที่
ดวงตา
ดวงตาลูกค้าลูกค้าชอบด้วยนะคะ บางคนชอบยาว บางคนชอบสั้นนะคะ ต่อไปเราจะทำตาเซ็กซี่ค่ะ ตาเซ็กซี่นะคะ เอาวาดเลย อันไหนคือหัวตานะคะ อันไหนคือหางตา นะคะ สมมติครูพี่หนิงนะคะ เลือกนะคะ ตาเซ็กซี่ โอ้ยลูกค้ามาแบบ ฝรั่งเลย ขอหางยาวๆ เราก็ไล่เลยสิบห้า ใช่ไหมคะ ไล่สิบห้านะ เราก็จะใช้สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง แบบนี้ก็ได้นะคะ สิบห้า อย่างนี้นะ สิบสี่ สิบสาม เห็นไหม สิบสอง แล้วหัวตาเขียนไว้เลยแปดเก้า เดี๋ยวจะบอกเรื่องหัวตาอีกทีนึง แต่เราไล่เบอร์ตรงนี้ก่อน เราเขียนแปดเก้าไว้ที่หัวตานะคะ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง นะคะ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง นะคะ อืม แล้วเราก็ใช้ระบายสีเหมือนเดิมค่ะ สิบห้า นะคะ เราใช้สีนี้ อันนี้สิบสี่ อันนี้สิบสามค่ะ แล้วก็สิบสองนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมทรงนี้ นึกออกใช่ไหม จะเป็นสามเหลี่ยมทรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราใช้สี่เบอร์นะคะ เราก็เขียนเลยใช้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราก็จะรู้ว่าเราหยิบขนตาอะไรออกจากกล่องบ้าง ถูกไหมคะ โอเค นะคะ ต่อไปนะคะเราจะวาดตาธรรมชาติหรือทรงชาร์มิ่ง นะคะแต่ครูพี่หนิงจะเรียกตาธรรมชาติ อันนี้จะให้ใช้สามเบอร์กับให้ใช้สี่เบอร์ ตาแคบกับตากว้างนะคะ โอเคนะอันนี้จะเป็นตาธรรมชาตินะลองใช้สองเบอร์นี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะไล่ขึ้นมา สมมติเราใช้เบอร์สิบสาม อันนี้ค่ะตัวนี้จะยากหน่อยนะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะให้วาดรูปตาดำตรงนี้ก่อนตัวชาร์มิ่งไอตัวทรงตาธรรมชาติ เส้นที่ยาวที่สุดจะอยู่กึ่งกลางตาตาดำด้านนอกนะคะมันจะเป็นเส้นนี้คือเส้นที่ยาวที่สุด เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมสมมติอันนี้ยาวสุดคือสิบสาม นะคะ ยาวสุดคือสิบสามเราก็จะทำสิบสามโซนนี้เส้นนี้ นี่ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านแบบนี้ นึกภาพออก มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมตาหวานจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ตาเซ็กซี่จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตาธรรมชาติจะเป็นสามเหลี่ยมแบบเอียงๆแบบประมาณนี้ นะคะเห็นไหมสามเหลี่ยมจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเส้นที่ยาวที่สุดอยู่กึ่งตาตามด้านนอกเส้นยาวสุดอยู่หางตาเส้นยาวสุดอยู่กึ่งกลางตาดำ นะคะเส้นโอเค อ่ะเริ่มเข้าใจหลักการนะเพราะฉะนั้นสิบสามจะอยู่ตรงนี้ เราก็แบ่ง ใช่ไหมคะ สิบสามอันนี้เราใช้สามเบอร์เราจะใช้สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด นะเราก็จะใช้สิบสามแล้วก็สิบสองอยู่ตรงนี้ แล้วก็สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด นะอันนี้คือสิบสอง นะคะสิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด โอเค
สิบสอง
ใช่ สมมติมันก็จะเป็นมุมปะเห็นไหมคะพี่หนิงบอกว่าทรงไหนยากสุดที่บอกตอนเขียนทรงเห็นไหม
ตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ เสร็จแล้วอะค่ะเวลาเราทำทรงยากๆเวลาเราทำลงบนกระดาษอะมันจะง่ายสุด คือเราก็เอาสิ่งนี้ไป mapping ลงบนหัวหุ่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิบสามสมมติเราเกาสิบสาม นะคะแล้วก็สิบสอง แล้วก็สิบสอง อ่าก็มีสิบสองตรงนี้ด้วยโอเคพอเวลายิ่งเราลงสีอะเราจะเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สิบเอ็ด ใช่ อันนี้นะคะเหมือนเดิม เราวางเส้นที่ยาวที่สุดกึ่งกลางตามด้านนอกสมมติเราวางสิบสามเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสาม สิบสามแต่ตรงนี้จะแบ่งพื้นที่หน่อย นะตรงนี้จะเป็นสิบสอง ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ เพราะอันนี้เราใช้กี่เบอร์สี่เบอร์ก็จะใช้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาจะแบ่งกันอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บแกนอย่างนี้เห็นไหมคะก็จะมีว่าปุ๊บ อืมนี่ก็จะเป็นสิบสาม ใช่ไหมคะก็จะเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะสิบสองอันนี้สิบสองค่ะสิบเอ็ดและสิบ
เป็นสิบสอง่
ใช
สิบสาม สิบสามสิบสอง
ใช่เลยนะคะ
ก็เป็นสิบสองสิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบ
ใช่ สามเหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่อย่างนี้นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมทรงนี้เห็นปะที่ครูครูพี่หนิงสอน
ค่ะ
อ่ะเราก็ไล่ทาสีไปค่ะอันนี้สิบสาม เบอร์สิบสองนะคะเพราะคนนี้เขาตากว้างไงเราต้องใช้สี่เบอร์เพราะพื้นที่เขาเริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ใช่ อ่ะเบอร์สิบเอ็ด เราก็เบอร์สิบ นี่เป็นหัวตา หัวตา นะคะอันนี้คือหางตา เวลาเราใช้กระดาษแบบฝึกหัดฝึกวาดทรงขนตาค่ะเราจะใช้แบบนี้ นะคะเราก็ create ทรงหรือทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ใช่